นักร้องหนุ่มจำใจห่างแฟนสาวลูกครึ่ง ส่งกลับบ้านที่สวิตเซอร์แลนด์ อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน และอยู่ห่างกันคนละประเทศเลยทีเดียว เพราะโควิด-19 เป็นเหตุสำหรับเบิ้ล ปทุมราช และแฟนสาวลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์ แครี่ แต่ต่อมาทางด้านสาวแครี่ก็ได้กลับไทย มีโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ให้ชมกันอยู่บ่อยๆผ่านไอจีล่าสุด ถึงเวลาที่สาวแครี่ต้องกลับสวิตเซอร์แลนด์หนุ่มเบิ้ลก็ได้ไปส่งแฟนสาวขึ้นเครื่องบิน พร้อมถ่ายภาพคู่ ก่อนจากการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมระบุข้อความว่าเดินทางปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคริสต์มาส ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาอวยพรเดินทางปลอดภัยจำนวนมาก ทางด้านสาวแครี่ก็ได้ตอบกลับทุกคนว่าขอบคุณนะคะทุกคน ต่อจากนี้ทั้งหนุ่มเบิ้ลและแฟนคลับก็ต้องรอคอยถึงวันคริสต์มาสเพื่อที่จะได้เจอสาวแครี่อีกครั้ง